สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุน ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ได้ฟังกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนสู่พระออกจากเรือนลาภะแล้วเข้าไปสู่ภพเรือนกัมมะแล้ว ก็คือดาวพระราหูนั่นเอง และแอดมินก็บอกแล้วว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ครั้งนี้ได้กำไรกับพระราหูนะคะ ก็ขอให้ราหูคุณไม่เป็นกาลีจรเถอะ ถ้าราหูคุณเป็นกาลีจรนะช่วงระยะเวลานี้ก็มีผู้ใหญ่ ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานนะคะ แต่ถ้าไม่ติดกาลีจรดีทั้งมวลดีทั้งหมดนะ โอกาสในเรื่องงาน โอกาสในเรื่องการขยับขยาย โอกาสในเรื่องโอกาสใหม่ๆ ทิศทางชีวิตใหม่ๆ สิ่งต่างๆที่เข้ามาในระยะเวลาต่อจากนี้ไปที่เข้ามาในลักษณะที่เข้ามาแบบไม่คาดฝัน เข้ามาแบบแบบไม่คาดคิด มีโอกาสที่เข้ามาในแบบที่เจ้าตา ต้อง พุ่งเข้าใส่เลยนะแอดจะบอกอย่างนี้ลัคนาราศีเมถุน มันเป็นจังหวะและโอกาสดีของดาวจรที่ส่งผลดีให้กับดวงชะตา เพราะฉะนั้นถ้านอนอยู่เฉยๆเป็นยังไง ก็ไม่ได้รับอะไร เพราะฉะนั้นมันต้องวิ่งเข้าชนพุ่งเข้าใส่นะ หลายๆเรื่องของลัคนาราศีเมถุนตอนนี้กลับตลปัตร ผู้ใหญ่ที่เป็นอริ ผู้ใหญ่ที่เป็นศัตรูนะหันหน้ามาพูดคุยกัน แต่จริงๆลัคนาราศีเมถุนเอาจริงๆอ่ะ ต่อให้พระราหูไม่ย้ายเนี่ย ผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหากับเจ้าชะตา เอาเป็นว่าถ้ามี ถ้ามีคนเป็นปัญหา ถ้ามีคนเป็นอุปสรรค ชาวลัคนาราศีเมถุนตั้งแต่พระราหูขยับย้ายเนี่ย เขาเรียกว่าปัง นะ ทิศทางชีวิตดีขึ้น บางเรื่องเข้ามาแบบไม่คาดฝัน บางเรื่องเข้ามาแบบไม่ได้จังหวะกาเกณฑ์เลยทุกอย่างเป็นโอกาส ที่แอดบอกแล้วว่าต้องพุ่งเข้าใส่ พระฤหัสบดีลอยเด่นอยู่ในเรือนลาภะในลักษณะที่ไม่มีดาวใดๆบัง แม้กระทั่งยังไม่ถึงช่วงระยะเวลาที่เขาเดินหน้าในกลางเดือนมกราคม ลัคนาราศีเมถุนก็เริ่มได้ประโยชน์จากดาวพฤหัสบดีและในเรื่องของ connection การติดต่อผู้ร่วมงานคู่ครองคนรักโดดเด่น ในช่วงระยะเวลานี้ ผู้ใหญ่ให้คุณขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องกิจการการงานโหดีมากนะคะ ทีนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดยกเว้นดาวประจำตัวตัวเอง เรือนตัวเอง มีช่วงเป็นช่วงระยะเวลาที่พระเกศเข้า อารมณ์ปรวนแปรหงุดหงิดขี้รำคาญนะคะ แล้วในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ดาวพุธจะอยู่ในลักษณะคู่วิวาทะประทะกับคนอื่นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นลัคนาราศีเมถุนอาจจะบอกให้ว่า จังหวะระยะเวลาของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมานะคะ พระพุธยกเข้าสู่ราศีพิจิกในตำแหน่งอาริเลยอะนะคะ ใครเป็นอริตัวเอง ใครเป็นอริครอบครัวตัวเองปัญหาอุปสรรค อ่าพันธสัญญาต่างๆ พันธุกรรมต่างๆเนี่ยเป็นอริเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค แล้วบอกเลยว่าอยู่ในเรือนอรินั้นนะคะตำแหน่งก็คือเป็นคู่วิวาท วิวาทกับใครวิวาทไปหมด <laughs> วิวาทไปหมดอาจจะบอกอย่างนี้ ทะเลาะกับครอบครัว ทะเลาะกับคู่ครองนะคะคู่ครองอาจจะไม่ทะเลาะเพราะว่าเขาออกแนวประคับประคองและช่วยเหลือเจ้าชะตาอยู่นะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยเข้าไปสู่ภพเรือนอริ ทะเลาะไม่ทะเลาะเปล่าบางที <coughs> มีเรื่องของการขันอาสามีเรื่องของการช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้คนต่างๆในระยะเวลานี้ยังไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยโอเคถ้าไปทำเพจประมาณว่าสายใหม่ต้องรอดอ่ะอ่ะอ่ะเป็นหน้าที่การงานเป็นนักการเมืองได้เป็นทนายความได้ระยะเวลานี้รุ่งเรืองดาววิวาทโดดเด่นนะคะตัวเจ้าตามีวิวาทะมีชั้นเชิงในการพูดในการเจรจาต่อสู้อะไรถามว่าชนะไหมมันก็มีทั้งชนะทั้งแพ้ทั้งลุกทั้งรับเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะพระพุธเข้าไปสู่ภพเรือนอริระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ อ่าญาติมิตรพี่น้องของเจ้าชะตาให้ระวังว่าช่วงระยะเวลานี้เขาสร้างความยุ่งยากให้ลุงป้านะอาอะไรอย่างเงี้ยที่เคยดีในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมาติดขัดอึดอัดใจเป็นอุปสรรคในการทำอะไรบางอย่างสมมุติเจ้าชะตาจะกลับบ้านจะไปเปิดกิจการจะไปเปิดร้านค้าโอ้พ่อแม่โอเคเซเยสแต่ว่าอะไรญาติมิตรพี่น้องลูกพี่ลูกน้องคนนับถือกันทำตัวเป็นอุปสรรคขัดขวางเจ้าชะตาอ่ะขี้เกียจรำคาญก็ไม่ต้องพูดอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งนะคะญาติมาทำตัวเป็นประหนึ่งเป็นศัตรูกับเจ้าชะตาหรือขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในระยะเวลานี้ไม่ใช่กิจที่จะต้องไปทะเลาะกับเขานะมีอุปสรรคก็ต่อสู้ไปลัคนาราศีเมถุนดาวพฤหัสดีอ่ะโดดเด่นอ่ะไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นโอเคมันอาจจะมีอีกกรณีหนึ่งคือช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาบ้านพักญาติมิตรอ่ารถป่วยบ้านป่วยต้องซ่อมต้องแซมญาติมิตรป่วยมิตรสหายป่วยต้องเสียเงินเสียทองเออมันก็มีโอกาสแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะแอดก็ถ่ายไว้ให้ครอบคลุมว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างระวังตั้งรับเอาและทำดีๆเดี๋ยวพุธก็จะเดินดีละล่ะแต่ตอนนี้ก็โอเคเป็นกำลังใจให้กันลัคนาราศีเมถุนนะทะเลาะตบตีกับเขาไปทั่วนะระยะเวลานี้ก็ต้องใจเย็นๆอย่าเป็นคนแบบนั้นนะคะเอาต่อไปหลังจากพุธขยับในวันที่หนึ่งพระศุกร์ขยับต่อในวันที่ วันที่สามพฤศจิกายนพระศุกร์อยู่ในตำแหน่งวินาศพันธุอ่ะโอเคเลยอะว่าวินาศพันธุอะไรอะมีปัญหาแน่ๆในเรื่องครอบครัวญาติมิตรพี่น้องรถราม้าช้างเสียหายคนเคยคุ้นกันนับถือกันทำตัวเป็นอุปสรรคขัดขวางนะคะรวมถึงบุตรถึงบริวารด้วยในระยะเวลานี้ก็ต้องพูดคุยกันนะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่าดวงกำลังดีพฤหัสกำลังโดดเด่นนะคะการคุยกับคนอายุต่างกันนะมีปัญหาเกิดความวุ่นวายใจนะอารมณ์เสียนะคะหลังจากนั้นพระเกศยกเข้าสู่ราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนอ้าวพระเกศหลุดแล้วความมั่นคงในตัวเองมาแต่เรื่องของความอารมณ์เสียและเป็นคู่วิวาทกับคนอื่นเยอะแยะนะ แอดจึงบอกว่าเดือนนี้กัดปากได้กัดปากไปก่อนลัคนาราศีเมถุนและโชคลาภความสำเร็จการงานผู้ใหญ่จึงจะเป็นประโยชน์ให้เจ้าชะตา นะคะทุกการกระทำทุกคำพูดกลั่นกรองก่อนนะไม่ต้องพูดทุกคำที่คิดนะแต่คิดทุกคำที่พูดแล้วไม่พูดเลยดีมากนะ เป็นคนหล่อคนสวยแบบภาพนิ่งไปก่อนนะคะ เจ้าชะตาพระเกศยกเข้าสู่เรือนวินาศช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาสู้ตายแล้วอาจจะสู้ตายเพราะฟังแอดมินมาแอดมินบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่โอกาสวิ่งเข้าหาไม่ว่าโอกาสอะไรก็ตามเจ้าชะตาอย่าเหนื่อยหน่ายเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาต้องคว้าโอกาสทุกเรื่องและมีศรัทธาในตัวเองมั่นใจในตัวเองว่าหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆในระยะเวลานี้ของเจ้าชะตาจะนำพาเจ้าชะตาไปสู่ความสำเร็จ อ่ะอันนี้ไม่ได้เยินยอเกินควรเพราะการที่พระเกศเข้าสู่ภพเรือนวินาศเนี่ยเจ้าชะตาจะต่อสู้แบบเลือดสู้ยิบตาเลือดตาแทบกระเด็นอะไรก็สู้ยิบตาแล้วพระเกศเนี่ยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีจิตใจมีการตั้งมั่นในเรื่องของการพยายามมีชีวิตให้อยู่รอดนะคะพระเกศอยู่ในเรือนวินาศมีอย่างเดียวที่แอดกังวลก็คือ พระเกศจะบอกว่าเป็นพระก็ได้จะบอกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้จะบอกเป็นเทวดารักษาตัวก็ได้เขาอยู่ในเรือนวินาศเขาอ่อนแอนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าตาหมกมุ่นในโลกีเต็มไปด้วยราคะปราศจากศีลธรรมนะคะไม่นับถืออะไรเลยเนี่ยวินาศก็จะชวนให้เจ้าตาพังทลายเพราะมันแปลว่ามากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าช่วงระยะเวลานี้เจ้าตาฝ่าฟันทำทุกสิ่งทุกอย่างตรงกันข้ามกับที่แอดมินบอกแอดบอกเลยนะว่ามูขึ้นมูถึงเพราะท่านกำลังอ่อนแอเจ้าชะตา สวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญทำทาน บริจาคโลหิตทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้ากรรมนายเวรเทวดารักษาตัวนะคะสัตว์ตรงศัตรูกรวดน้ำให้หมดไม่ต้องไปกลัวอย่างกับคนแชร์มาว่าเกลียดใครแล้วไม่ต้องไปกรวดน้ำให้เดี๋ยวมันมีพลังก็มีพลังอะดีสิพอเขามีพลังเขาก็มีสติปัญญาเขาก็จะรู้ว่าการอาฆาตจองเวรการพยาบาทต่อเรานั้นมันไม่มีผลดีอะไรเลยเจ้าชะตาโดนตบเปี้ยง ด้วยความหนักประมาณ ห้าสิบกิโลกรัม มีจังหวะหนึ่งเจ้าชะตามีโอกาสตบกลับเปรี้ยง คำนวณได้ไหมว่าจะห้าสิบกิโลกรัมเท่าเดิมไม่คุณจะตกประมาณร้อยกิโลกรัมถามว่าอีกฝ่ายเขาจะหยุดไหมไม่หยุดหรอก จนกว่าเขาจะมีความสุขในชีวิตจนรู้สึกว่าการอาฆาตพยาบาทเจ้าชะตานะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเหลือเกินไปทำอย่างอื่นดีกว่า นะคะ อ่าตัวเจ้าชะตาเนี่ยดังนั้นไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดไปเครียดอะไรไอ้ไอ้ไอ้ที่แชร์มาเนี่ยแอดยังขำเลยว่าเออมันก็คิดไปได้นะคะ จริงๆแล้วมันไปเต็มเต็มไปด้วย โลภะโทสะนะ ข้อความประมาณเนี้ย ผมเกลียดใครผมก็จะไม่แนะนำเขาหรอกเดี๋ยวเขาจะเจริญก้าวหน้า เนี่ยมันจะมองเห็นโลภะและโทสะในจิตใจที่ค่อนข้างเข้มข้น ซึ่งมันไม่เป็นไรหรอกในช่วงชะตาชีวิตที่มันดีอยู่ เจ้าชะตาจะทำยังไงก็ได้จากคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามคุณ คุณจะทำยังไงก็ได้เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะสู้คุณคุณจะเหน็บแนมแกมประชดอะไรก็ได้เจ้าชะตาก็มีชัยชนะทั้งนั้นแหละนะคะในช่วงระยะเวลาที่ดาวดีแต่เวลาตกหลุมตกล่องอะ รับรองว่าเวลากรรมเก่าไล่ล่ามันไม่มาเท่าน้ำหนักเดิมที่เจ้าชะตาทำไป เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้พระเกศเข้าสู่ภพเรือนวินาศความดีมันอ่อน อ่าเทวดารักษาตัวอ่อนแต่เจ้ากรรมนายเวรเข้มแข็งขึ้นโดยเฉพาะคนที่อาฆาตพยาบาทเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าตาทำก็คืออยู่ในร่องในรอยในศีลในธรรมทำอะไรให้ถูกทำนองคลองธรรมนะคะ หลังจากพระเกศขยับเข้าก็เข้าสู่เรื่องราวที่ทำให้เจ้าชะตามีอำนาจเหนือศัตรูและพระ อังคารเข้าสู่ภพเรือนอริในลักษณะอริเป็นเกษตราธิบดี มีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องราวใดๆในช่วงระยะเวลานี้ต้องเรียกว่าคลี่คลาย ศัตรูเจ้าชะตาเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นศัตรูในบ้านศัตรูในที่ทำงานศัตรูในถิ่นกำเนิดแต่ศัตรูทั้งหลายในช่วงระยะเวลานี้ ที่เจ้าชะตาผ่านความระทมเกือบจมน้ำตามาเนี่ย นะคะ แอดบอกเลยว่าพออริเป็นเกษตรปุ๊บ เจ้าชะตาได้รับผลประโยชน์จากศัตรู ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าชะตาแก้นำพาให้เจ้าชะตาไปสู่ความเรืองอำนาจ เอาชนะศัตรูอ่ะ ในคำโหราศาสตร์โบราณน่ะ ลักษณะของดาวลักษณะเนี้ยเอาชนะศัตรูจนได้ลาภผลเอาชนะศัตรูจนได้ผลประโยชน์เอาชนะศัตรูจนได้เป็นเจ้าของกิจการนายห้างผู้บริหารเอาชนะปัญหาอุปสรรคและเข้มแข็งมากนะคะเพราะฉะนั้นดาวอ่าเรือนลาภะเนี่ย มันเรืองอำนาจในช่วงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนอยากได้อะไรที่อดทนที่จัดการไว้ในช่วงระยะเวลาเนี้ยได้มันได้ลาภผลเพราะศัตรูมีศัตรูเป็นโชคลาภตัวเจ้าตาศัตรูเป็นโชคลาภก็อะไรบ้างอะ กู้เงินมาลงทุนขยับขยายกิจการ เจ้าหนี้เห็นประโยชน์ มาปล่อยหนี้ด้วยในลักษณะที่ต่ำเพราะว่าเจ้าตาเป็นคนที่นำความเจริญเข้ามาให้ท้องให้ได้พื้นที่ นะคะ ตัวเจ้าชะตาบางทีกู้ยืมมาดอกเบี้ยต่ำเอาไปปล่อยในดอกเบี้ยสูงนะ ช่วงระยะเวลานี้บางคนก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายการเมืองสังคมศีลธรรมหรือเป็นการไปลงทุนอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับยาเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ ลุ่งโรจน์ไปอีกครึ่งเดือนหลัง นะ หลังจากนั้นนะคะ พระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพิจิกโอ้โหคู่นี้เป็นคู่ปะทะนะอย่าคิดว่าพระอาทิตย์ย้ายเข้าไปสู่ภพเรือนนี้เลย เพราะฉะนั้นตลอดทั้งเดือน ดาวสหัชชะลงภพเรือนอริดาวพระพุธลงภพเรือนอริสมควรกัดปากไหมลัคนาราศีเมถุนนะคะตัวเองก็ร้อนแรงด้วยนะนะแข็งแรงดังไฟเออร์นะคำพูดคำจาการเจรจาพร้อมที่จะประหัตประหารยกเว้นอยู่เคสเดียวคุณเป็นทนายความคุณเป็นทนายหน้าหอคุณเป็นคนแก้ต่าง ในเรื่องราวต่างๆคุณเป็นตัวแทนคุณเป็นนายหน้าคุณเป็นนักการทูตโอเคคำพูดคำจาต่างๆจะสามารถที่จะดันให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จคุณใช้การเจรจาพลิกผันวิกฤตให้เป็นโอกาสโอเค แต่ถ้าเกิดว่าช่วงระยะเวลานี้เป็นเซลล์เป็นอะไรระวังการพูดเรื่อยเปื่อย การพูดเรื่อยเปื่อยไม่ใช่เรื่อยเปื่อยการพูดไร้สาระการพูดไม่มี ไม่มีแก่นสารจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ย มีปัญหาด้วยไปคอมเมนต์อะไรก็มีปัญหาด้วยนะหนึ่งสามถึงลงถึงศาลนะก็ถึงบอกว่ายกเว้นอาชีพทนายความไงลัคนาราศีเมถุนนอกนั้นแล้วระมัดระวังทนายความเองก็เหมือนกันน่ะถ้าเกิดไปทำในกิจที่ไม่ใช่ของตนเพราะตนุลงอริเอ้าเขามีคดีความกันอยู่อยู่ดีๆก็ไปสอดส่ายอยากจะดังกับเขาด้วยเป็นไงโดนถล่มจ้านะคะเพราะฉะนั้นทำให้มันเกี่ยวกับกิจการหน้าที่การงานตัวเองไม่ต้องไปสอดแทรกไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นในงานที่ไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับของตัวเองถ้ามีนักข่าวมีสื่อมีอะไรมาอยากจะให้เจ้าชะตาเสนอความคิดก็เสนอความคิดในแบบเป็นกลางไม่ต้องแขวะไม่ต้องแซะใครเพราะตอนนี้ทำไมพูดเจ็บเหน็บเก่งพร้อมที่จะสร้างศัตรูยิ่งแอดบอกว่าศัตรูจะนำพาสู่เรื่องลาภผลเว้ยเพราะฉะนั้นสร้างศัตรูไปเลยไม่ค่ะมันจะเสียหายก่อนที่จะได้ลาภผลนะคะ โอเคหลังจากนั้น พระอังคารยกแล้วนะคะเข้าสู่ราศีพิจิกแล้วมันเสิร์ชเดินเร็วด้วยนะเพราะฉะนั้นระมัดระวังบางเรื่องที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดการเจรจาไม่ทันตั้งตัวนะจ๊ะนะตรงนี้ต้องระวังนะคะต่อไปพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพิจิกตามเข้าไปสหัชชะเห็นไหมมันเกิดการปะทะรวมถึงเจ้าตาเนี่ยช่วงระยะเวลานี้ระวังทรัพย์สินนะคะระวังการเดินทางระวังโทรศัพท์ระวังเครื่องมือสื่อสารเสียหายในระยะเวลานี้นะสหัชชะเข้าสู่ภพเรือนอริในลักษณะอย่างนี้ไปปะทะกับดาวพระอังคารซึ่งเขายืนกากันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะอ่ะตัวเจ้าตา ในช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกแบบนี้ เป็นช่วงระยะเวลาที่จะขัดใจกับเพื่อนฝูง การเดินทางตะกุกตะกักนะซื้อตั๋วไม่ได้ขึ้นไอ้ที่ได้ขึ้นไม่ใช่เที่ยวนั้นไม่ได้นั่งในที่ที่ตัวเองมีอยู่ดีๆก็มีคนหอบลูกหอบหลานมาแล้วบอกขอเปลี่ยนที่ที่เจ้าชะตาล็อกไว้เจ้าชะตาอยากนั่งอ่าริมหน้าต่างกลัวคนอื่นมองเลยแหละว่าไม่มีน้ำใจเหรอแอดจะบอกแบบนี้นะคะ ทุกๆเรื่องคือการเตรียมตัว จะมาบัฟกันด้วยเรื่องที่ว่าตัวเองมีความเดือดร้อนมากกว่าขอน้ำใจถ้าเจ้าชะตารู้สึกว่าไม่ลำบากจะให้ก็ให้แต่สำหรับแอดมินเนี่ยบางทีการเดินทางบางอย่างแอดต้องนั่งติดหน้าต่างแอดไม่ชอบการนั่งแล้วอยู่ในที่คับแคบแอดจะไม่อธิบายเพราะแอดถือว่าแอด book ตั๋วไว้แล้วใครจะมองว่ามีสติไม่มีสติไม่มีน้ำใจไม่ใช่น้ำใจคือแล้วแต่ว่าคน คนที่อยากให้เขาอยากให้หรือเปล่า แต่ถ้ามีน้ำใจกับคนที่อยู่ดีๆเรียกร้องน้ำใจจากความเห็นแก่ตัวก็ไม่ต้องให้นะคะช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะได้รับการเบียดเบียนจากมิตรสหาย จะมีเพื่อนใหม่ในระยะเวลานี้ก็ลำบากอยู่นะสหัสช้าเข้าสู่ภพเรือนอริคบคบกันไปจากเพื่อนกลายเป็นอสรพิษนะคะ อาระมัดระวังการเดินทางไปที่ต่างๆระมัดระวังเรื่องของการท้องเสียเรื่องของอาหารทานของร้อนนะคะเวลาเดินทาง อ่าเรื่องของการเดินทางก็ระมัดระวังให้มากๆเลยอ่าเช็คก่อนเช็คยานพาหนะเช็คตั๋วเช็คเที่ยวบินเช็คเวลาตกปากรับคำกับใครในระยะเวลานี้ลัคนาราศีเมถุนแอดบอกเลยว่า อะไรที่ทำไม่ได้อย่ารับปากไอ้ที่รับปากต้องทำให้ได้ไม่ว่าจะปากเปล่าหรือเอกสารสัญญาสัญญงสัญญาต่างๆตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนรอบคอบรัดกุมให้มากอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเดี๋ยวจนใจเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ดาวหลายดวงเข้าไปสู่ภพเรือนอริมีความเกี่ยวพันกับโรงพยาบาลอาจจะต้องไปเยี่ยมญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงที่โรงพยาบาลข้องเกี่ยวกับโรงพยาบาลติดต่อกับโรงพยาบาลนะคะ เอาต่อไปดาวสุดท้ายที่จะขยับขยายเยอะเหลือเกินในเดือนนี้นะคะย้ายตั้งเจ็ดครั้งเจ็ดดาว โอเคพระพุธยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ พุธเป็นเจ้าเรือนตน อ่อนแอเหลือเกินกับเรื่องของความรักนะลัคนาราศีเมถุนพุธเป็นปลานะคะอยู่ในเรือนที่เจ็ด โชคดีเพราะอะไรอ่อนแอแล้วน่ารักน่าเอ็นดูอ่อนแอแล้วเป็นอะไรเป็นอุดมเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้อ่อนแอไปเหอะนะคะมีคนน่ารักมีคนเอ็นดูมีคนเยียวยาจิตใจ ระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีครอบครัวพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้องนะคะสนับสนุนใครสักคนเข้ามาดูใจสำหรับคนโสดนะหรือไม่งั้นก็จะพบเจอใครบางคนที่เข้ามาในระยะเวลานี้นิสัยเหมือนตัวเองเลย นิสัยเหมือนครอบครัวตัวเองหน้าเหมือนแม่หน้าเหมือนเผ่าพันธุ์ตัวเองมีลักษณะที่ไปกันได้ นะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้วเป็นคนที่เคยเคยมีบุตรมาแล้วเป็นคนที่หย่าร้างมาแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นปลาแต่มันเป็นความสุขมันเป็นอุดมเกณฑ์นะคะตัวเจ้าชะตาแอดจะบอกงี้ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีเข้าสู่ภพเรือนตนุรักษ์ในลักษณะแบบนี้นะ คนมีคู่ก็จะอยากให้คู่เอาใจ ซึ่งก็แน่นอนนะคู่ก็เอาใจแหละ เพราะมันเป็นอุดมเกณฑ์ คู่ครองใกล้ชิด คู่ครองช่วยเหลือ คู่ครองสนับสนุนนะคะ คู่ครองเนี่ยเปย์สุดๆในระยะเวลานี้นะคะ ก็เขาก็เอาอกเอาใจดีนะ ในเรื่องของความรักอะ อ่า อยู่ในเกณฑ์ดีนะ บางทีก็มีโชคลาภมีของสวยของงามมาฝากนะคะ <coughs> ตัวเจ้าชะตาที่เป็นโสด ก็ได้รับสิ่งของอะมันมีความสุขอะนะคะ อุดมเกณฑ์อะอุดมไปด้วยความสุข มีเพศตรงข้ามมาเลี้ยงอาหารนะคะ มีเพศตรงข้ามมาใส่ใจ อยู่ที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยดาวตัวเองมันอ่อนแอกึกกึกกักกักไหมล่ะ กักไหมล่ะ อยากมีคู่ก็ต้องเปิดใจ ในช่วงระยะเวลานี้ อยากมีคู่ก็ต้องเปิดใจลองศึกษาดูนะคะ บางทีเราอาจจะนิ่งเกินไปหรือเปล่า นิ่งเกินไปจนกระทั่งคนเข้ามาเขาก็ไม่กล้าเปิดทำหน้านิ่งๆอะไรเงี้ย จริงๆลัคนาราศีเมถุนคุณค่อนข้างมีเสน่ห์เพียงแต่ดาวประจำตัว ดาวประจำเสน่ห์ของคุณในระยะเวลานี้มันอับแสง แล้วก็รู้สึกอยากอยู่กับครอบครัว หรือบางทีก็อยากทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวนั่นแหละนะคะ จังหวะเนี้ยนะคะ อ่ะอ่อนแอ อ่อนแอทั้งเสน่ห์ อ่อนแอทั้งตัวเองนะคะ แต่มันจะมีคนเข้ามารักใคร่เอ็นดู มีคนเข้ามาพยายามจีบนะคะ รูปหลายรูปแบบ มีคนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะนะคะ อ่ะช่วงระยะเวลานี้ก็เออ ในเรื่องของความรักก็จะเป็นแบบนี้ เอาล่ะ ดาวเดินถึงดวงสุดท้ายแล้ว เรามาย้ำเตือนกันด้วยการแยกแยะให้มันถูกต้องไปเลยอะ ความรู้สึกตัวตนของลัคนาราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้มันมีความสลับซับซ้อน เพราะดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ยเดินสองครั้งในเดือนนี้นะคะ เป็นเหมือนดังเด็ก <laughs> นะคะ เป็นเหมือนดังเด็ก เป็นคนร่าเริงสดใสตั้งแต่ประมาณวันที่หนึ่งอ่ะ อ่า เป็นคนร่า เออ ไม่ใช่สิ หลังวันที่หนึ่งเนี่ย ไอ้ความร่าเริงสดใสจากเดือนตุลาคมเนี่ยเปลี่ยนผ่านเพราะว่าพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนอริ ระวัง ระวังปาก ระวังคำ ระวังตัวเองสร้างปัญหา ระวังความหงุดหงิด ระวังความแปรปรวนของตัวเองในระยะเวลานั้น เพราะแอดอธิบายดาวไปแล้ว แอดสรุปให้ เจ้าชะตาอยากฟังให้ชัดเจนก็ย้อนไปฟังใหม่นะคะ ช่วงจังหวะระยะเวลานี้กัดปากยาวๆไปเลยจนถึงสิ้นเดือน แล้วพระพุธถึงจะเป็นอุดมเกณฑ์ ตัวเองถึงจะเป็นอุดมเกณฑ์ มีเพื่อนร่วมงาน มีผู้ใหญ่ มีผู้บังคับบัญชารักใคร่เอ็นดู มีคนเข้ามานะคะมีเสน่ห์ในช่วงปลายเดือน ทีนี้ตัวตนเป็นแบบนี้นะคะ เรื่องของการงาน การงานก็ผู้ใหญ่หนุนนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือน แต่ว่าแอดว่ามันจะหนุนตั้งแต่หลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะ หลายๆเรื่องที่มีปัญหากับผู้ใหญ่มันจะจบลงไป แล้วผู้ใหญ่จะสนับสนุนเจ้าชะตา ทิศทางในเรื่องของการงานหลายๆอย่างแอดบอกเลยว่าให้ทำงานในลักษณะตรงไปตรงมา ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม อย่าบิดเบือนในเรื่องของการงานนะคะ เจ้าเรือนการงานของคุณเป็นพฤหัสบดี ลัคนาราศีเมถุนถ้าทำอะไรผิดทำนองคลองธรรมซิกแซก เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแอดบอกเลยว่าลำบากนะคะ ในจังหวะที่กรรมเก่าไล่ล่านี่แทบจะเอาตัวไม่รอดนะ เอาตัวไม่รอดนะคะ แต่ถ้าในจังหวะที่ดาวมันรุ่งเรืองโอเคนะคะ มันก็เหมือนกับพระทุศีลอยู่ในวัดอะ เจริญเติบโตเป็นเจ้าอาวาสได้สมณศักดิ์พัดยศนู่นนี่นั่นสุดท้ายเป็นยังไง รุนแรงจนถึงขั้นหนีออกจากประเทศพ้นไหมไม่พ้นนะคะ ก็คุณเป็นราหูอยู่ในวัดอะเพราะฉะนั้นความนักเลงความใจถึงอะไรต่างๆขอให้เอาไปช่วยคน ก็แน่นอนนะแอดบอกถึงกับว่าลัคนาราศีเมถุนช่วงระยะเวลานี้ช่วยคนไม่เห็นแก่ความเดือดร้อนของตัวเอง แทบจะไปเปิดเพจแข่งกับสายไหมต้องรอด ใครอย่าได้มีเรื่องมีราวอะไรลัคนาราศีเมถุนรู้อยากช่วย โอเค ถ้าเกิดหน้าที่การงานเป็นทนายคลายทุกข์ก็โอเคได้นะ หนึ่งกับสามมีเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่แล้วนะคะ จังหวะนี้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการขัดแย้งด้วยการพูดให้น้อยลง คิดให้มากขึ้น ทบทวนให้มากขึ้น มองหาช่องทางที่มันเป็นเส้นทางที่ดีให้มากขึ้น เรื่องบางเรื่องมันไม่มึนตึบขนาดไม่มีทิศทางที่ดีหรอกค่ะ ทุกเรื่องมีแง่บวกมีแง่ดีทั้งนั้น อยู่ที่เจ้าชะตาจะเอาไอ้เรื่องของความขัดแย้งในช่วงระยะเวลานี้ไปขับเคลื่อนในเรื่องใด โลกอ่ะมันไม่ได้ร้ายหรอก แต่เวลาคนคิดดีคิดบวก คนก็ชอบมาบอกว่าโลกสวย เจ้าชะตาไม่ได้โลกสวยบอกนั่งนั่งสูบกัญชา แต่เจ้าชะตาโลกสวยด้วยการพิจารณาสิ่งที่เข้ามาในชีวิต แล้วมันมีปัญหามันมีความทุกข์ร้อน คุณไม่ได้โลกสวยแบบเบอร์เบอร์แล้วก็ไม่ยอมรับความจริง คุณยอมรับความจริง แล้วคุณกำลังนะคะ วิเคราะห์สังเคราะห์ไอ้ปัญหาต่างๆที่เข้ามา มันให้สิ่งดีๆใดกับเจ้าชะตาได้บ้าง นั่นแหละค่ะ ลัคนาราศีเมถุนต้องขับเคลื่อนจากสิ่งเหล่านี้มองให้ออกมองให้แตก อ่ะโดนเจ้านายด่า โดนเจ้านายว่า มองทะลุคำด่าไปซิว่า ไอ้คำด่าเนี่ยมันมีเรื่องดีๆทำให้เจ้าชะตาปรับปรุงพัฒนาตัวเองได้ไหม ถ้ามันมีจะไปติดค้างจะไปอาฆาตกับคำด่าคำกราดเกรี้ยวอะไรนะ สิ่งที่เขาพ่นออกมา ถ้ามันเป็นคำไม่ดีใครเป็นคนได้รับตัวเขาเองเป็นคนได้รับ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องดีคุณเป็นคนฟังคุณคิดพิจารณาคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำกับใครก้มหน้าก้มตาทำงานของเราไปนะคะ อ่าช่วยเหลือผู้คนก็จะต้องดูด้วยว่ามันเป็นการช่วยเหลือในแบบที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไหมนะคะ อ่ะ อันนี้คือเรื่องการงาน เพราะฉะนั้นการเงินในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังรายจ่ายที่มากเกินไปช้อปปิ้ง ช้อปปี้ ลาซาด้าต่างๆ นะ การเงิน อยู่ในสถานะ ฟุ่มเฟือย เข้าขั้นวิกฤตนะ ช่วงระยะเวลานี้เข้าขั้นวิกฤต เพราะฉะนั้นการเงินจะดีขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ก็คือ ในเรื่องของหน้าที่การงานที่มันยังโดดเด่นอยู่ในเรื่องของลาภผลที่ค่อนข้างแข็งแรง มีลาภผลจากศัตรูจากอริ มีลาภผลจากการซื้อมาขายไป ใช้วิธีจับจ่ายด้วยการเป็นการลงทุน ใช้วิธีจับจ่ายด้วยการเก็บเงินเก็บทองนะ เสียเงินเสียทองเข้าไปซื้ออะไร สลากออมสิน สลากของ อ่า ธกส ใช้เงินใช้ทองส่งเกี่ยวกับเรื่องของประกงประกัน เจ้าชะตาก็จะมีผลประโยชน์จากเรื่องของรายจ่ายหรือว่าอริเป็นลาภะนั่นเองนะคะ <coughs> รายจ่ายเยอะแต่ยังมีรายรับเข้า ระวังคนมายืมเงินระวังคนทำให้เดือดร้อน ระวังเพื่อนฝูง หักหลังเพื่อนใหม่ก็ยังไม่ค่อยดีในระยะเวลานี้ อ้าว การเงินละ ต่อไปความรักจัดว่าเด็ด ความรักคนโสดมีคนเข้ามาหลายหลากนะคะ มีคนเข้ามาดูเนื้อหอมอุดมเกณฑ์นะคะ อุดมไปด้วยความสุขนะ ถึงแม้จะมีความทุกข์บ้างในเรื่องของครอบครัวญาติมิตรพ่อแม่พี่น้องมีทะเลาะเบาะแว้งมีขัดแย้งกันนะ แต่เรื่องของความรักเรื่องของเสน่ห์มาและ มาตอนไหนมาตอนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ก่อนหน้านั้นอาจจะแบบว่าตั้งหน้าตั้งตาทำงานแก้ไขปัญหาของตัวเองก็เหนื่อยมากแล้วนะคะ ไหนจะงานประสานงานงานเอกสารต้องดูแล ถูกตีกลับมาให้จัดการ หลายๆเรื่องติดต่อประสานงานไปแล้วไม่ได้อย่างใจ เนี่ยก่อนหน้านี้มัวแต่ไปแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เงยหน้า ปรากฏว่าระยะเวลานี้ มาแล้วจ้านะคะ ก็คนหลากหลาย คนเข้ามา คนเข้ามาจีบ คนเข้ามาเปิดทาง พยายามให้เจ้าตาไปจีบ เป็นผู้ชายเขาก็มาเปิดทางนะ คนสมัยนี้ก็ยังมีบางคนก็เขาก็ไม่ได้ลุกไปซะทั้งหมดนะคะ ก็ดูไป นะ คือพอแอดบอกว่าอะไร เพื่อนใหม่ยังไม่ยังไม่ใช่นะ เพื่อนใหม่ในระยะเวลานี้ แต่ถ้าเป็นคนคุยก็คุยไป คุยกันแบบใช้เวลาในการพิสูจน์ใจ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้อุดมมันก็อุดมไปหมดอะได้ของขวัญของฝากได้มีคนเลี้ยงข้าว ได้มีคนพาไปเที่ยว ได้มีคนอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าไว้ใจได้เลยไหม ดูดูกันเองนะคะ ลัคนาราศีเมถุนคุณโตแล้ว ดาวตัวเองอะอยู่ในภพเรือนอริมาต้องขึ้นค่อนเดือน คุณรู้แล้วว่าตัวเองนั่นแหละ ที่จะล้มกระดาน พอไปถึงมีเป็นอุดมเกณฑ์ โอ้โห ใครเขาชวนไปไหนก็ไปกับเขา ระวังตกบันไดพลอยโจรนะคะ เพราะจังหวะนี้ดาวพระศุกร์อะก็เป็นเจ้าเรือนวินาศเข้าสู่ภพเรือนพันธุ จริงๆแล้วใครชวนไปไหนลัคนาราศีเมถุนก็ไม่ได้อยากไปหรอกมั้งระยะเวลาเนี้ยนะคะ ส่วนคนมีคู่เอาคนมีคู่โชคลาภความสำเร็จจากคู่ครองคนรัก คู่ครองสนับสนุนอยากให้เอาอกเอาใจเขาก็เอาอกเอาใจนะคะ อ่า คุณจะแต่งงานในระยะเวลานี้อาจจะแต่งงานกับคนที่เคยมีคู่มาแล้ว อะไรประมาณอย่างที่แอดมินทำนายมาตอนที่พระพุธเข้าไปสู่ภพเรือนปัตตานีนั่นแหละ นะ แต่เอาจริงๆอ่ะ ตั้งแต่พระราหูออกคู่ครองคนรักก็โคจะเอาใจ คู่ครองคนรักแสนจะนำโชคลาภความสำเร็จมาให้ และยิ่งหลังกลางเดือนหลังมกราคมยิ่งโดดเด่นเข้าไปใหญ่ โอเค อันนี้ก็คือเป็นดาวของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดเป็นกำลังใจให้กับการกัดปากนะคะ มหากาพย์การกัดปากแทบจะทั้งเดือนของชาวลัคนาราศีเมถุนนะ รวมถึงคอมเมนต์ด้วยนะ รวมถึงการแสดงความคิดเห็นด้วยนะ อ่า ช่วงไหนบอกให้ไปปะทะกับเขาได้ก็บอกไง จัดไปเลย เถียงกับมันไปเลย แต่ช่วงไหนจะต้องกัดปากแอดบอกเลยนะ อยู่นิ่งๆนะคะ อยู่นิ่งๆ จะได้ไม่ต้องได้พลาสองด้านสามด้ามนะคะ จะได้ไม่เป็นแผล แล้วก็จะได้คลี่คลายได้ในช่วงปลายเดือน เปิดโอกาสเห็นไหม อันนี้คือข้อดีของการรู้ดาวว่าดาวจะเข้าไปในสู่ทิศทางใด ดาวมันแย่ก่อนแล้วมันถึงจะไปดี แล้วดีในแบบอุดมเกณฑ์เอกอุนะคะ เพราะฉะนั้นสติปัญญาความรู้ความสามารถพรสวรรค์การยับยั้งชั่งใจ จะนำพาเจ้าชะตาไปอยู่ทิศทางที่ดีแน่นอน ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ เกิดผลที่น่าพอใจ ส่งผลลัพธ์ที่ดีเกิดความก้าวหน้า โอ้ดีงามไปทั้งหมดนะคะ โอเค แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับการฟังมาถึงตอนนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ